หนียมบาลกลับมาครับฟื้นคืนชีพกลับจากความตายฟื้นจากความตายมาได้ในวัยเก้าสิบปี
ค่ะ
ประเด็นก็คือญาติพี่น้องบอกว่าเมื่อกลับมาแล้วยายโรคภัยไข้เจ็บของคุณยายความดันโรคหัวใจไขมันในเส้นเลือดทุกอย่างหายหมดหายเป็นปลิดทิ้งเลย
เหรอกลับมาแข็งแรงกว่าเดิมอย่างนี้เหรอ
กลับมาแข็งแรงแบบนี้
อื ม
แต่ญาติพี่น้องบอกว่าเป็นไปได้ไหมยายที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยอาจจะไม่ใช่ยายอาจจะเป็นวิญญาณของที่อื่นเข้ามาสิงร่าง
อ้าว อืม
ค่ะ
วันนี้เราได้ต้องบุกไปพิสูจน์หน่อยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวช่องแปดของเรานะครับลงพื้นที่ก็คือคุณนฤชากมุตโยธินนะฮะ นักสืบอสูรของเรานะฮะ
<laughs>
ไปหายายถมอายุเก้าสิบปีฮะคุณยายเห็นไหมครับ
ค่ะ อ๋อ
ตามวัยนะ
อ่ะดีใจด้วยนะคุณยายนะกลับมามีชีวิตอีกนะคะ
ก็เป็นเขาเรียกอะไรที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของครอบครัวนะ
ค่ะ
นะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ยายนอนติดเตียงอยู่ครับนอนหายใจแบบเบาๆแผ่วๆแล้วยายเนี่ยเคี้ยวบดอาหารไม่ได้ครับให้อาหารทางสายยางเหมือนคนแก่นอนติดเตียงทั่วไปนะครับแต่เมื่อคุณนฤชานักสืบอสูรของเราเนี่ยไปคุยด้วยนะครับเห็นบอกว่าย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้วปีห้าสามมันมีเรื่องราวเหลือเชื่อเกิดขึ้นกับคุณยายถม เรื่องเป็นอย่างนี้ครับเช้าวันหนึ่งลูกสาวไปปลุกคุณยายเนี่ยปลุกยังไงก็ไม่ตื่นและมีอาการเหมือนตัวนิ่งไปแล้วอ่ะ ไม่หายใจอ่ะจนครอบครัวเสียอกเสียใจและทำใจแล้วนะครับว่าคุณแม่คุณยายเนี่ยเสียชีวิตแล้วหมดบุญแล้วหมดเวรหมดกรรมแล้วก็ญาติพี่น้องก็คุยกันเตรียมจะจัดงานศพให้แม่ให้คุณยายนะครับแต่อยู่ๆฮะ คุณยายถมก็ฟื้นได้สติขึ้นมาและมันมีเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นเมื่อฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ยเหมือนไม่ใช่คนเดิมเหมือนไม่ใช่ยายถมคนเดิมหมากนะครับนะคนแก่คนเฒ่าสมัยโบราณเขาจะกินหมากถูกไหมครับไม่กิน แล้วมักจะเพ้ออยู่ตลอดเวลาว่าเห็นภูตผีปีศาจเห็นวิญญาณแล้วก็ชอบลุกวิ่งหนีไปแอบตามมุมบ้านแบบนี้และที่สำคัญญาติพี่น้องบอกว่าทุกวันพระเนี่ยนะวันพระวันโกนเนี่ยหมาเห่าหอนเสียงดังมากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคืนไหนครอบครัวสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยยายถมแกเนี่ยจะร้องโหยหวนเหมือนทุกข์ทรมานอะไรแบบนี้เออมันก็เป็นเรื่องน่าแปลกครับวันนี้เราไปคุยกับหลานสาวของคุณยายเอาเป็นว่าชื่อคุณฝนก็แล้วกันนะชื่อสมมติคุณฝนบอกกับเราว่ายายเนี่ยชอบพูดถึงญาติพี่น้องที่ตายไปแล้วนะครับและพูดถึงเรื่องผีสางนางไม้เทวดาอะไรแบบนี้ ประเด็นที่ตามมาคือไอ้โรคภัยไข้เจ็บที่ยายของคุณฝนเป็นเนี่ยความดันหัวใจกระเพาะไขมันปากแหว่งเพดานโหว่ มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริงๆคนแก่คนเฒ่าเนี่ยส่วนใหญ่อาการจะทรุดลงถูกไหมแต่คุณยายหายเป็นปลิดทิ้งหยุกยาก็ไม่ต้องกิน หมอปัจจุบันยังงงเลยครับหาคำตอบไม่ได้ว่าเกิดจากอะไรคราวนี้ก็ต้องไปพึ่งหมอดูถูกไหมครับเรื่องไสยศาสตร์ไสยเวทอะไรแบบนี้หมอดูทักตรงกันหลายคนด้วยบอกว่าจริงๆแล้วนายยายถมตายไปแล้วนะที่ฟื้นกลับมาเนี่ยนะเพราะวิญญาณอื่นมาสิงร่าง จนกระทั่งปลายปีหกสามก็คือประมาณสักพฤศจิกาธันวาปีที่แล้วเนี่ย คุณฝนบอกเราว่ายายถมเนี่ยลื่นล้มในห้องน้ำก็เลยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาจนถึงปัจจุบันก็คือปีนี้ปีหกสี่ หลานสาวบอกว่าตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกนะเรื่องผีสางพูดผีปีศาจเรื่องลี้ลับเนี่ยนะแต่มีอยู่วันหนึ่งคุณฝนลองของครับลองนั่งสวดมนต์ที่หิ้งพระโต๊ะหมู่บูชาและจู่ๆก็ตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าถ้ายายถมตายไปแล้วจริงเนี่ยขอให้เห็นวิญญาณหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้รู้ว่าที่นอนอยู่บนเตียงเนี่ย ไม่ใช่ยายถม เรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นคุณฝนบอกกับเราต่อนะครับแป๊บเดียวเท่านั้นเองเห็นไหมฮะ มองไปที่ปลายเตียงเนี่ยกลายเป็นว่าเห็นร่างยายถมอีกคนหนึ่งยืนอยู่สวมเสื้อลูกไม้ใส่ผ้าถุง ลักษณะแบบนี้ครับหน้าตาสะสวยแล้วก็ขมวดผมมวยผมขึ้นไปเกล้าผมขึ้นไปเนี่ยในขณะเดียวกันเธอก็ตกใจแล้ว มองกลับมาที่เตียงครับเอ๊ะยายไปยืนตรงนั้นหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้หลับตาสวดมนต์ยายยังนอนอยู่บนเตียงครับและเห็นในลักษณะแบบนี้บนเตียงก็ยายถมปลายเตียงก็ยายถมเนี่ยห้านาทีหลังจากนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไปลองฟังกันดูฮะหลานสาวของยายถมครับ
มีมีพี่คนหนึ่ง เขาก็โทรมาบอกว่าเออเนี่ยเห็นวิญญาณคุณยายเดินอยู่ในบ้านนะอะไรเงี้ยพี่ก็เลย หันไปสวดมนต์ตรงตรงหิ้งเนาะพี่ก็บอกว่าเออคุณยายถ้าเสียแล้วอ่ะมาให้เห็นหน่อยอยากเห็น ไม่เกินยี่สิบนาทีอ่ะแล้วก็มันก็เป็นก็จะเป็นร่างเหมือนร่างคนอ่ะคือพี่เห็นว่าเป็นคุณยาย
อ๋อเป็นคุณยาย
เป็นเป็นยายเลยก็มองยืนมองตัวเอง แต่ว่ารูปร่างเนี่ยมันไม่ใช่คุณยายที่นอนบนเตียงไง แกก็จะมีน้ำมีนวลแล้วผมแกก็จะผมแกก้าวผมเมื่อก่อนแกไว้ผมยาวนะคือก็สักไปเดี๋ยวภาพมันก็จางเออเราก็เออหรือหรือว่าตายแล้วจริงๆอะไรเงี้ย
อืมส่วนเพื่อนบ้านว่ายังไงบ้างนะครับวันนี้คุณนฤชานักสืบอสูรของเราเนี่ยนะก็ไปคุยด้วยเพื่อนบ้านชาวบ้านบอกว่าไอ้การที่ยายถมตายแล้วฟื้นเออมันก็แปลกนะตามปกติแล้วนะโดยธรรมชาติตายแล้วก็ต้องไปสู่สุคติไปตามสิ่งที่ตัวเองกระทำเอาไว้ถูกไหมฮะจะสุคติหรืออะไรก็แล้วแต่ส่วนไอ้การที่มีผีสิงร่างหรือยายถมน่ะมักจะเพ้อว่าเห็นคนตายไปแล้วพูดแต่เรื่องผีสางเทวดาแบบเนี้ยมันเป็นไปได้ไหมเนี่ยคนแก่คนเฒ่าเนี่ยอาการหูตาฝ้าฟางหลงหลงลืมลืมน่ะมันเป็นไปได้เพราะยายแกเนี่ยตอนนี้ตั้งเก้าสิบแล้วลองฟังเพื่อนบ้านยายถมดูครับ
เหมือนคนแก่ติดเตียงแหละต้องให้อาหารทางสายยางไอ้ลงลืมลืมแกก็เหมือนแกปกติอะแต่แกก็พูดแบบเรื่อยเปื่อยอะ <laughs> ฟังแกไม่ค่อยออกอะ
ก็คือเหมือนแบบพูดแบบเพ้อถึง
อ่านั่นแหละไอ้ทำเนาะ
คนที่ตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วยเหรอ
นั่นแหละเขาก็จะพูดแบบคนที่จะตายไปแล้วหาว่าผีหลอกแกมั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อืมแล้วเราไม่กลัวเหรอ
ก็เราอยู่คนละบ้านไม่กลัวหรอก <laughs>
เมื่อเรื่องนี้รู้ถึงมือปราบสัมภเวสีครับแน่นอนครับหมอปลาลงไปแล้วแล้วมีอาการแบบนี้ เนี่ย
แสดงว่า เห็นวิญญาณ
เออ
เพราะว่าถ้าหมอปลาเนี่ยมาบ้านไหนที่คาดว่าน่าจะมีวิญญาณและอาเจียนออกมาแบบนี้คือเห็นวิญญาณ
เออ นี่อย่างเงี้ย นะฮะ แล้วที่สำคัญคืออาการของหมอปลาน้ำหูน้ำตาไหลอ้วกออกมาพอเดินเข้าไปใกล้ของยายถมปั๊บเนี่ยอาการหนักขึ้นกว่าเดิมและหมอปลาก็ถอยออกมาผู้สื่อข่าวก็เอาไมค์จ่อแล้วหมอปลาเกิดอะไรขึ้นสัมผัสได้อะไรหมอปลาบอกกับเราครับบอกว่าโอ้สัมผัสได้ถึงวิญญาณสัมภเวสีเลยไม่ใช่ดวงวิญญาณของยายถมนะ นี่ หมอปลาบอกว่าให้ครอบครัวทำใจนะครับหลังจากทำพิธีอุทิศส่วนกุศลแล้วเนี่ยไม่เกินสิบวันดวงวิญญาณเนี่ยจะละร่างยายเองและยายจะเสียชีวิตครับ
ค่ะ เวลาเรา